No odotetaan enempää.
สบายดีทุกคน คลิปนี้นี่ก็จะเป็นอันคลิปสุดท้ายที่แล่และก็อันครอบครัวหั้นน่ะได้มาเที่ยวอันหมู่บ้านซานตาคลอสแห่งนี้นี่แหละเนาะ เดี๋ยวนี้นี่ก็จะเป็นอันตอนเช้าบรรยากาศหั้นก็จะอันดีหลายหั้นน่ะ แถวนี้นี่ก็จะเป็นอันป่าสนเต็มไปหมดเลย แล้วก็อันมีอันหิมะหั้นอันปกคลุมหมดเฮ็ดให้เราเห็นอันหิมะหั้นเกาะอยู่ตามอันใบไม้อยู่ในต้นไม้นี่นี่แหละเนาะ ลุงซานตาคลอสหั้นน่ะอันต้องการให้ทุกคนที่มาเยี่ยมอันหมู่บ้านซานตาคลอสได้อันสำรวจและก็สัมผัสกับประสบการณ์ในหมู่บ้านซานตาคลอสอย่างอันใกล้ชิดแบบสะดวกสบายพร้อมเลยเนาะ หนึ่งในอันกิจกรรมที่เราบ่ควรพลาดก็คือกับอันการอันขี่กวางอันเรนเดียร์ แล้วก็จะมีอันหลากหลายโปรแกรมที่เราสามารถขี่กวางอันเรนเดียร์อันอยู่อันสวนหลังบ้านของอันสำนักงานซานตาคลอสได้ เดี๋ยวเป็นแนวใดเราไปขี่พร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวนี้นี่อันก็พากันอันรอท่าอยู่ในคิวอันอยู่แคมป์หัวนี่นี่แหละ อันพอดีว่าไปอันซื้อปี้หั้นมาแล้ว แต่ว่ายังมีหลายคนเขาเจ้าขี่อยู่ก็ต้องได้รอท่าแฟนเรา
It's right.
我在这里，可能在爸爸那里。
อยู่ในอั่นหมู่บ้านซานตาคลอสนักท่องเที่ยวก็อั่นสามารถเพลิดเพลินกับการอั่นขี่กวางอั่นเรนเดียร์ที่มีเฉพาะแต่ในฤดูหนาวช่วงอั่นที่ว่ามีอั่นหิมะหั้นตกหลายหั้นน่ะในเดือนอั่นพฤศจิกหาเดือนเมษาก็คืออั่นตลอดในฤดูหนาวหาฤดูใบไม้ป่ง ส่วนอั่นในช่วงฤดูร้อนนี้สามารถเยี่ยมชมกวางอั่นเรนเดียร์ให้อาหารแล้วก็มีกิจกรรมตัวอื่นให้อยู่เนาะแต่ว่าบ่มีบริการที่ว่าให้เราขี่กวางอั่นเรนเดียร์มันอยู่ในหน้าร้อนคือกับในฤดูหนาวนี่เนาะ การอั่นขี่กวางเรนเดียร์หั้นก็มีหลายประเภททั้งอั่นระยะทางที่ว่าสั้นแล้วก็ระยะทางที่ว่าไกลเนาะถ้าว่าเราขี่อั่นระยะทางประมาณอยู่อั่นสี่ร้อยเมตรราคาจะแม่นอยู่อั่นสิบแปดยูโรนี่แม่นสำหรับผู้ใหญ่เนาะสำหรับเด็กน้อยก็มีอีกตื่มราคาหนึ่งอีก ถ้าว่าอั่นเป็นเงินบาทก็จะประมาณอยู่หกร้อยห้าสิบบาท ก็ยังมีอั่นประเภทระยะทางหนึ่งกิโลเมตรและสามกิโลเมตรที่ว่าเราสามารถไปสำรวจทิวทัศน์ธรรมชาติแล้วก็ยังมีอั่นขี่กวางไปล่าเบิ่งแสงเหนืออีกหั้นน่ะ แต่ว่าอั่นแลหั้นเลือกเอาระยะทางที่ว่าสั้นที่สุดอยู่อั่นสวนหลังบ้านของลุงซานตาคลอสนี่เลย อากาศหนาวหลายแด่หั้นน่ะบ่อยากอยู่นอกโดนหลายเดี๋ยวสิพากันบ่สบาย เวลาเราหั้นขี่กวางอั่นเรนเดียร์ บ่ว่าอากาศจะหนาวแนวใดก็บ่ได้มีปัญหาหยังนะเพราะว่าอั่นบ่อนนั่งที่ว่าอั่นโตที่เราไปนั่งบ่อนกวางอั่นลากเลื่อนหั้นน่ะเพิ่นก็จะมีอั่นหนังกวางเรนเดียร์ที่เพิ่นปูปะไว้ให้เราหั้นน่ะให้เราหั้นอุ่นหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็จะอั่นมีอั่นพนักงานหั้นจะเอาอั่นอีกตื่มหนังอั่นกวางเรนเดียร์มาปกให้เราอีกตื่มบ่ให้อั่นลมหั้นน่ะพัดเข้าในอั่นคิงเราหั้นหลายหั้นน่ะมันจึงค่อยเฮ็ดให้เรารู้สึกอบอุ่นหลายขึ้น การอั่นมาขี่กวางเรนเดียร์ที่มีระยะสั้นนี้บ่จำเป็นต้องอั่นได้จองคิวล่วงหน้าไว้เนาะเพิ่นหั้นอั่นเปิดอั่นบริการขายปี้นี่หมดมื้อเลยหั้นน่ะสามารถยืนรอท่าได้ มื้อนี้นี่ก็อั่นพากันรอท่าอั่นซื้อปี้นี่แหละไปยืนท่าคิวหั้นน่ะประมาณอยู่หนึ่งชั่วโมงเนาะคนมายืนท่าซื้อหั้นเต็มหมดเลยหั้นน่ะถ้าว่าผู้ใดอั่นท่าดนบ่ได้ญ้อนความหนาวนี่แหละก็บ่ได้ขี่กวางแท้ๆนี่แหละเพราะว่าอั่นคิวยาวหลายหั้นใดขนาดว่ามื้อนี้นี่พากันมาไวยังได้ท่าดนหั้นน่ะ อั่น เวลาที่ว่าเรารอท่าจั่งซี้ถ้าเรารู้สึกหนาวหน่อยหนึ่งก็สามารถมาอั่นนั่งฟิงไฟที่ว่าเพิ่นมีก่อไฟน้อยๆให้อยู่ทางข้างๆหั้นเนาะ แล้วก็อั่นเพลิดเพลินไปกับอั่นบรรยากาศความหนาวก่อนจะเรามาขี่อั่นตกกวางอั่นเรนเดียร์นี่เนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหล กำลังขี่ตกกวางหนาวแท้หนาวว่าหนาวที่สุดในโลกเลยพากันหน้าแดงหมดเลยบ่จำเป็นต้องใส่แก้มแดงอองตองหมดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก ม่วนหลายม่วนกับความแข็ง
คืออันเวลานักท่องเที่ยวเขาเจ้ามาเที่ยวอยู่ในอันหมู่บ้านซานตาคลอสเนาะก็จะมีอันหลายคนที่ว่าอันมักอันความท้าทายหั้นน่ะก็อันถ้าว่าสนใจอยากไปอันสำรวจป่าหิมะกับหมู่เพื่อนหรือว่าครอบครัวแบบโดยการอันนั่งรถลากเลื่อนอันของกวางเรนเดียร์นี่แหละเนาะเพื่อว่าไปตามล่าหาแสงเหนือนี่ก็ได้เนาะ แต่ว่าอันแม่นไปตอนค่ำตอนค่ำนี่ก็แม่นช่วงอันสองหาสามโมงนี่แหละพอดีมืดนิดนึงเส้นทางที่ว่าอันไกด์นำเที่ยวจะพาไปตามอ่านข้อมูลแล้วก็จะแม่นอันพาไปผ่านหนองน้ำที่ว่า เดี๋ยวนี้นี่ก็กลายเป็นน้ำแข็งหั้นแหละแล้วก็อันเป็นป่าทึบ ป่าหิมะ แล้วก็มีอันกระท่อมที่ว่าเฮาหั้นนั่งรอท่าเบิ่งแสงเหนือได้หั้นน่ะ แต่ว่าอันขอบอกก่อนเนาะว่าให้เฮาหั้นน่ะเตรียมตัวให้ดีแท้ๆนี่แหละ โดยเฉพาะแม่นเครื่องนุ่งนี่ต้องให้พร้อมบ่ซั้นละหนาวแท้หนาวว่า อันส่วนตัวแล้วแล้วแลคิดว่าแม่นการอันใส่เกิบนี่ต้องแม่น เลือกให้ดีแล้วก็ต้องให้อบอุ่นหลายๆหั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้นี่อันกำลังสิกลับบ้านแล้วหั้นน่ะสิกลับบ้านไปอันเฮลซิงกิหั้นแหละก็รอท่ารถไฟ แล้วก็สิขี่เข้าไปเฮลซิงกิหั้นก็ประมาณสิบชั่วโมงหรือว่าสิบสองชั่วโมงจะค่อยไปฮอดและได้ก็อันฝากช่วยกดติดตามอันช่องสาวลาวในฟินแลนด์ให้เด้อกดไลค์ให้แด่ขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป